ดีค่ะวันนี้พบกับวาวาพาตะลุยนะคะ
อ่า วันนี้วาวาพาตะลุยจะมาทำอะไรคะ
เล่นสเก็ตรอบคอนโด
อ่า มาพาชมรอบคอนโดตรงสวนด้านล่างนะคะ ว่ารอบคอนโดของวาวา
กดตามมาเลย
ระยะทางขนาดไหน มีอะไรบ้างรอบคอนโดค่ะ ไป เราจะเดินทางด้วย wakeboard อันนี้ โอเคค่ะ ไหน ไป เริ่มเลย จากจุดเริ่มต้น
กดเริ่มต้นตั้งกดยืนก่อน
ตรงนี้ <laughs> จุดเริ่มต้นไม่จุดเริ่มต้นของไอ้นี่ไง เดี๋ยวมาม่าจะเดินตาม อย่าเร็วเกินนะ เดี๋ยวมาม่าเดินตามไม่ทัน ไป เดี๋ยวจะรันยาวเลย ดูซิว่าตลอดทางวาวาจะสามารถเล่นได้ตลอดทางเลยไหม อ่ะ อันนั้นคุณพ่อ คุณพ่อเล่นอยู่ฝั่งกันนู้น ไหนเวลาวาวาเล่นวาวา ไปยังไงไปถึงไหนคะ ถึงไหนลูก ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า รอบคอนโดจะเป็นทาง ตอนนี้ก็ฟิตเนสอะไรเขาปิด ก็เลยจะเป็นทางสำหรับให้คนมาวิ่ง ให้วิ่งรอบคอนโดแทน อ่า เดี๋ยวดูรอบคอนโดว่าเป็นยังไง ไปได้ตลอดทางจริงเหรอลูก อือหือ ข้างหน้าอากาศดีกว่าข้างบนเยอะ โอ้ยหมาม่าจะปิวแล้วหมาม่าจะปิว ลมแรงหมาม่าจะปิวแล้ว อืม อืม อันนี้จะเป็นทางรอบคอนโด ตรงด้านหลังตรงนู้นก็คือจะมีเป็นสวนนิดนึง ทางพลัสเขาเอามาทำเป็นเหมือนกับอะไรนะ ปลูกผักสวนครัวให้ลูกบ้าน ลูกบ้านจะมาเก็บเองก็ได้หรือว่า ถ้าโตแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาวางไว้ตรงนิติ แล้วก็ แล้วแต่ลูกบ้านมาเก็บกัน อ่าไหนว่าว่า จะถึงขอบยัง จะสุดทางยัง ตกลงว่าเหนื่อยมาม้าเหนื่อยเนี่ย เพราะว่าเหนื่อยหรือมาม้าเหนื่อยมากกว่ากัน ทางนี้ทะลุออกไปก็จะเป็นทางจอดรถของ visitor อ่ะเห็นไหม จะมีนี่ผักสวนครัว ไม่ดูวาวาละ ดูผักสวนครัว แอบให้ดูผักสวนครัวดีกว่า นี่ ปลูกผักสวนครัว ไหนๆไปดูวาวาต่อ อ่า รอบคอนโดอ่ะไปไหนกันหมดแล้วทั้งคุณพ่อคุณลูก อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว จะวนกลับไปด้านหน้าเหมือนเดิม ดูระยะทาง คอนโด เท่าไหร่ เฮ้ย มาม่าเหนื่อย ปึ๊บอ่าไปไหนละอ่านู่น อ่ะกลับไปจุดเริ่มต้นที่เมื่อกี้เราเริ่มต้นมา
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ
อ่าวนรอบหนึ่งรอบคอนโดของเรา
ค่ะ
เอาวานได้ขาแตะพื้นบ้างไหม ไม่แตะพื้นเลยไปได้ตลอดทางเลย คนที่เหนื่อยใคร หมาม้าเพราะหมาม้าเดิน
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคช่องอะไรคะ
วาวาพาตะลุยค่ะ
กดไลค์กด sub กด subscribe กันเยอะๆนะคะตอนนี้ sub หลุดไปเยอะเลย
อืม
<laughs> ไปค่ะ บ๊ายบา
ค่ะ
ย
See you tomorrow.